สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม โอ้ ครูบาว่ามี 6 นะครับท่านผู้ชม ครูบามั่นใจคัก 66 ครับ แล้วก็ 26 62 นะครับ มา 63 นะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่างวดก่อน 61 ตรงๆ งวดนี้ก็ถือว่าเฉียดไปแต้มหนึ่งนะพี่น้องเนาะ แต่ครูบาว่ามัก 6 <coughs> ถ้าเบิ้ลคือ 66 กับ 62 26 ท่านผู้ชม <laughs> เอาเข้าไปกราบนมัสการครูบานำกันนะครับ ไปรับชมไปฟังนำกัน งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ มาหาครูบาคือเก่าพี่น้องนะครับ ช่างทำห้องน้ำนะครับ โอ้ ฝันแม่นคักนะครับผม เดี๋ยวจงรอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ว่าจะพ้อเพิ่นบ่ <laughs> นะ เพิ่นเน้น 60 กับ 90 960 นะครับ เพิ่นเน้นคือ 60 กับ 90 ช่างทำห้องน้ำมา 09 ครับ ถือว่าฝันแม่นคักนะครับ เพิ่นไปฝันผีหลอกเพิ่นอยู่กลางป่า แล้วก็นำมาบอกเลขเพิ่นเนาะพี่น้อง เอาเข้าไปหาครูบานำกันครับนะครับ ครูบาวัดป่าพี่น้อง มาฮอดมาถึงแล้วครับผม <laughs> อันนี้ก็ห้องน้ำนะครับ ที่ได้สร้างกับเอฟซีร่วมสร้างอยู่ทางพุ้นนะครับท่านผู้ชม แต่ว่านี่ก็เป็นโครงที่ครูบาเพิ่น <coughs> ว่าจะสร้างห้องครัวนะพี่น้องครับ โรงครัวนะครับท่านผู้ชม ก็ได้แต่หลังคาครูบาเพิ่นว่านะครับ <laughs> เอาครูบาว่าค่อยเป็นค่อยไปนะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำก็ห้องน้ำอยู่ทางพุ้นแล้วแล้วนะพี่น้องนะครับ เอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการครูบานำกันพี่น้อง อากาศกลับมาร้อนแล้วนะครับ อากาศกลับมาร้อนแล้วท่านผู้ชม อากาศร้อนแล้วนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ในวัดป่าก็ถือว่าร่มรื่นพี่น้อง เบิ่งต้นไม้นะพี่น้อง เป็นวัดที่เงียบสงบดีนะครับ บ่าวเฒ่ามายามใดบ่าวเฒ่าว่า รู้สึกหายใจเต็มปอดท่านผู้ชมนะครับ หายใจโล่งปอดนะครับ เอานะ เข้าไปหาครูบานำกันครับผม กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โอ้ย 6 6 มาเนาะครูบาเนาะ กับครูบาก็บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ให้ติด 6
เอ้า บ่สิเอาแกะคำเว้าคนมาเว้าอีก
<laughs> เอาท่านผู้ชม นี่ครับ เบิ่งของงวดที่ผ่านมานะครับ เอาขึ้นไปทางพี้ก็ได้ ขึ้นมาทางนี้
หลุด
6 ก็มาอยู่ดีครับ มาหลายตัวอยู่ ไปอยู่ทางหน้าเนาะครูบาเนาะ
โอ้ย ตัวนี้แหละอัน
26 นี่ไหม เอาของแม่หมูเห็นบ่ ให้แม่หมูเพิ่นเห็นนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่านให้เพิ่นนำ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้ว อ่ะ มาให้เห็นทั้งบ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่าเลย
นะครับ เป็นของงวดเก่านะครับ
ไม่ออก เขาได้อยู่เด้ นำบ้านน่ะ เขาหาได้หน่อย เขาได้ตัวกัน 6336 เพราะ 6116 เขาซื้อ 2662 6336
ครูบากระเด็นให้คักเนาะครูบาเนาะ ติด 6 เด้อครูบา
มันนี่ไปออกสามตัวหน้า มีคนได้อยู่นี่ก็มีออกได้อยู่
สามตัวหน้าหรือสามตัวท้าย
สามตัวท้ายล่ะ
สามตัวท้าย 544
แม่น
โอ้ เพิ่นได้ลอตเตอรี่
แม่น
ครับ
ของครูบาก็สุยปัดโลด
ของครูบาเลย
เกือบถูก เกือบถูกรางวัลที่เท่าใดก็
ครูบาเขียนเอา
เอาไปเขียน <laughs> ไปเขียนว่าได้ เดี๋ยวมันจะไป
บ่ อันมันเขียนทางนอก ข้างในมันเป็นอันนั้น เขียน
เออ ข้างในเบิ่งนะ
มันเป็น 244 ซื่อๆ ดอก
บ่ อันรางวัลที่ 4 ไหมเจ้าค่ะ ครูบา
รางวัลที่ 4 ก็พลาด
นี่ ของครูบา 244 นะครับ โอ้ จักใบนี่ครูบา
สี่ใบ
สี่ใบ ตัวเดียว เอ้า ชุดสี่ใบก็มีตัวครูบา
แม่น
โอ้ บ่เป็น 544 นะครูบาเนาะ
มันจับบ่ถืก
ครับ
ปกติคันเป็น 544 ครูบาก็เอา เน้นท้ายนะ
เน้น
ไปลาวจ่อย ไป เอาเป็นไง เอฟซีแม่หมู
เอานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ 6 6 6 6 ก็มาอยู่ครับ 6 ไปอยู่หลักแสน
หลักแสนกับหลักสิบอะ
6 ไปอยู่หลักแสนท่านผู้ชม
เสียดายเนาะค่ะ
นี่ไหมครับ 62 26 มา 63 เอา เป็นจังไดงวดนี้ครับผม
ฝัน เอา เว้าแต่เริ่มฝันต่องวดเนาะ
ครับ ฝันคืนใด
ฝันคืนเลขออกแล้วก็ฝันนะ
ครับ
ฝันว่าอันปลา ไปพ้อปลา ปลาห้าโต
ครับ
ไปพ้อปลาห้าโต ปลาค่อ ปลาค่อ ครับ ห้าโต มันบืนไหม
ครับ
มันบืน ปลาพาบืนหนีน้ำ
ครับ
ปกติปลาอยู่ในน้ำพาบืนหนีน้ำ น้ำขึ้นมา น้ำขึ้นมาไล่ผัด บืนหนีน้ำไหม
ครับ
ครูบาก็เลยหอบเอา จะเอามันไปใส่น้ำ เอา จะเอามัน สงสัยมันบ่มักน้ำสกปรกละมั้ง เลยเอามือหอบขึ้นมา
ค่ะ
หอบขึ้นมาผัดมาตายคามือครูบา
ครับ
ตายคามือนี่ ปลาห้าโตตายคามือ
ครับ
เป็นปลาแห้งเลย
เป็นปลาแห้งเลย
แม่น เกล็ดนี่แห้งเบิด
ครับผม
แล้วก็ส่ำนี้แหละ
ครับ อันนี้ฝัน อันนี้ฝันต่องวด
ต่องวด
ฝันต่องวด
ย่างไป ไปพ้อปลาบืนหนีน้ำ
ปลาห้าตัว
ปลาห้าตัวบืนหนีน้ำ ปลาค่อทั้งเบิด ครับ ตัวนี่งามงาม
ครับผม
พอดีส่ำด้ามมีดด้ามพร้านี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้มันบ่มักน้ำ อันนี้มันหนีน้ำ อันนี้ละมั้ง ครูบาก็เลยสิหอบเอาไป
ครับ
หอบเอาไปเพื่อสิเอาไปปล่อยน้ำใหม่
ครับ
ก็พอหอบขึ้นมา มันตายคามือครูบา แห้งเป็นปลาแห้งเลย
ครับผม
ค่ะ
ส่ำนั่นล่ะ
ครับ
โอ้ย สิซอยผัดตายซ้ำ ครูบาว่า
ฝันต่องวด คืนต่องวดเลย
เออ ฝันต่องวด
ครับ
แล้วมาเมื่อคืนนี่ มาฝันเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ 30 ปีละ
ครับผม
เพิ่นมานิมนต์ไปสำนัก
ครับ
สำนักน่ะเป็นสำนัก เพิ่นเป็นสำนัก พวกสำนักวังนาคานาคีไปสินะ
ครับ
มนต์ไปแหน่อาจารย์ว่าซั่น
ครับ
มนต์ไปผัด บอกเลข เพิ่นม่วนไปบอกเลขครูบา
ครับ
อันครูบาอาจารย์ครับผม ว่าซั่น อย่าว่าผมข้ามหน้าข้ามตาเด้อ อาจารย์เอาไปซอยเอาไปปล่อยแหน่ ว่าซั่น
ครับ ซอยให้เอามาปล่อยแหน่
ซอยเอามาปล่อยแหน่เด้อผม ว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ผู้ชายคนนั้นก็เลยบอก 50 กับ 58 เด้อผม ว่าซั่น
50 กับ 58
แม่น
50 กับ 58
คือมาหลอนบ่าวเฒ่าดีแท้ 50 เนี่ย
ครูบา โอ้ คือบ่คิดมักแท้
จังใดบัดนี้ครับผม
แล้วบัดนี้ผู้ชายผู้นั้น พอบอกเลขแล้ว แล้วก็กลายร่างเป็นงูไง งูน่ะตัวเฮาต้นตาลนี่เด้
ครับ
งูใหญ่เลยบ่คะ
แม่น เป็นสีทองงามงาม
อ๋อ งูใหญ่สีทอง
งูใหญ่สีทอง
แม่น
ค่ะ
หัวมันคืองูป่านี่แหละ <laughs> หัวบ่งามแต่โตมันงาม
โตงาม
โอ้ ค่ะ
หัวน่ะคือบ่มีอำนาจ
แต่บ่แม่นพญานาคกันบ่
บ่ เป็นงู
เป็นงูใหญ่
เป็นงู
งูสีทอง
โตหัวจะซ้ำต้นตาลนั่นล่ะ หัวก็คือหัวงู หัวน่ะคือจัง คืองูตัวแม่นี่ล่ะ
ครับ
บ่เป็นตามีอำนาจหยัง บ่เป็นตาฮักนะ
แต่ตัวใหญ่
แต่หาตัวใหญ่
ครับผม
ตัวเฮาต้นตาลน่ะ
โอ้ บ่เป็นตาย้านเนาะค่ะ
เคยเห็นงูป่าปะ งูป่า งูอันแสงตะเวนพระอาทิตย์น่ะ
ครับ
แสงอาทิตย์
หน้าเป็นตาฮักกันซะล่ะ
ครับ หัวมันจะเป็นหัวไอ้เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
เออ
หัวไอ้หัวเป็นมนๆ
หน้าตาเออ บ่
บ่เป็นตาย้าน
บ่เป็นตาย้าน แต่ว่าหากใหญ่
ครับ
เป็นสีทองเหลื่อม เหลื่อมเบิดโต
มันว่างูมันเป็นตาฮักเด้อเจ้าค่ะ
เพิ่นว่าตัวใดครับ เพิ่นมาม่นแล้วเพิ่นว่าให้ครูบาเอาเลขมาปล่อยมาลงให้แน่
อันขอโอกาสเด้อ
ครับ
ครูบาอาจารย์ ว่าซั่น อย่าว่าให้ผมอันนั้นเด้อ เอาเลขไปปล่อยให้แน่ว่าซั่น
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี้เด้นี่
50 58 มาหลอนบ่าวเฒ่าอีกแล้วท่านผู้ชม
โอ้ย บ่มักเด้ แล้วมันมากอมกับปลานะ
ครับผม
อันปลาห้าโตนะ มันมาใส่ บ่ตายคามือครูบานะ
ครับ
แล้วปลาครูบาจะตีเป็นตัวใดเจ้าค่ะ
โอ้ย ปลาก็แปดเนาะ
แปดนั้น
มือปลาก็ห้าโตก็ 85
85 ก็ตรง
เอา ก็ตรงกัน
แล้วมันปลามันตาย
ตายก็ 50
50 70
80
ถ้าครูบาตีเด้อ
สามโต
สามโตนี่ 850 แล้วก็ 508 ไปเถอะ
เอากะหางเดียวนะครับเนาะ เอาเป็น 850 หรือ 508 ครับ 850
850
ลง เพราะว่า 508 มันก็หางเดียวกันนะครับ เอา 850 เอา
ว่าเป็น 750 ตัวค่ะ
บ่
โอ้ เป็น 850 เนาะค่ะ
ตั้งแต่กัดแปดมากว่าเนี่ย
ครับ แปดมา
ใจแปดมาอันบ่ค่ะ
มันอั้นเป็นละเด้ มันก็สิปล่อยออก เอาเว้าตามฝัน เฮาเก็บลำเลียงความฝัน
เอา นี่ท่านผู้ชมนะครับ ครูบาฝันคืนต่องวดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝันว่าเห็นปลาบืนห้าตัวก็กอบเอาใส่มือนะครับเนาะ ว่าจะไปปล่อยใส่น้ำ ครูบาว่า
พอตายคามือ
ตายคามือ ครูบาว่าปลาเป็น 8 ปลาบ่เป็น 7 เป็น 9 บ่ครับ
มือก็ห้า ตายก็ศูนย์นี่ มันก็สิอยู่นี่แหละ คันจะได้สามตัวก็เฮาก็สามเอา 580 นี่ก็ได้
เอ้า ก็มาตรงกับที่เพิ่นให้ฝันที่ว่าผู้ชายมาม่นต์ปู่พี่น้อง ม่นต์ปู่นะครับ แล้วก็บอกเลขปู่ 50 58
แม่น
ตรงกัน
เพิ่นว่า เพิ่นมาม่นต์ไป มาม่นต์ไป เอารถมาฮับอย่างดี
เอามาม่นต์ครูบา
ม่นต์ไป ครับ แล้วไปเป็นสำนัก สำนักคือจังสำนักไอ้พวกนาคานาคีไปซี้นะ
สำนักมีวังพญานาค พญา
แม่น ครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็หลายๆ ครูบาก็อายคนว่าซั่น คนหลาย
ครับ
เพิ่นก็ว่าแนะนำตัวครูบาว่านี่ครูบาวัดป่าว่าซั่น
<laughs>
เออ ม่นต์เพิ่นมาว่าซั่นบัดนี้
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเลยแสดงอภินิหารนะให้ลูกศิษย์เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยบอกเลข
ครับ ครับ บอก 50 กับ 58
แม่น
บอกแล้วเพิ่นกลายเป็นงูใหญ่
พอบอกเลขแล้วเพิ่นก็กลายเป็นงู งูตัวเฮากกตาลนี่ล่ะ
งูใหญ่
สีทองเหลือมยาบๆ
สีทอง
เนาะ
ครับ
แต่หัวเพิ่นเป็นตาฮักแท้ แบ้ว เว้าตามเฮาเห็นเนาะ เห็นในนิมิต ฝัน
เอานะครับท่านผู้ชม ต่องวดแล้ว ครูบา
แต่ในใจบ่มักเด้
บ่มักบ่ครับผม
ค่ะ
บ่มัก
แสดงว่าจะมีเปลี่ยนแปลงครับ ครูบาบ่มักเนี่ย ก็คืองวดที่แล้วเนี่ย
มันแม่น
<laughs> งวดที่แล้วมาครับ 544 โอ้ เขาเจ้าถูกนำอยู่เด้ครับครูบา
แม่นๆ
ถูกลอตเตอรี่
เขาก็ซื้อมั่วล่ะ เขาซื้อ 44 แล้วมันไปติดจังซี่
มันไปติดห้า เขาเจ้าหาซื้อ 44 แหละ แต่ว่าไปติดห้าเลยโชคดี
แม่น
ได้สามตัว 544 นะครับ
อันตัวนี้ก็ โอ้ย เสียดาย
เนาะครับ งวดนี้ครูบาคิดว่า 8 มา
มา จังได๋ก็มา
งวดนี้ครูบาบอกว่ามี 8 ได้พี่น้องเด้อ นะครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม ครูบาก็ฝันต่องวดแล้วนะครับ บ่หลายโต บ่หลายคู่นะครับ มาหาครูบาคือเก่าพี่น้องนะครับ ถือว่าเลขมาใกล้เคียงนะพี่น้อง หลุดก็คือหลุด บ่เข้าก็คือบ่เข้า
โอ้ย ก็เปิ้นส่ำนั้น
เออ เนาะครับ
นี่ก็ไปออกลาวซ้ำเมื่อคืน
<laughs> เสียดายนะครับ 766 ก็มาอยู่ดีครับ แต่ว่าสลับตำแหน่งกันอยู่ 6 นี่อยู่หลัก 10 ก็ถือว่าแม่นแล้วนะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณครูบาพี่น้องนะครับ 850 50 58 ก็ตามที่ครูบาฝันเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หาสลากกินแบ่ง หาจับจองลอตเตอรี่ไว้นะครับ กราบขอบบุญขอบคุณครูบาครับผม
อ้าว
เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง รอซ่าง
ซ่างเพิ่นก็ฝันแล้วล่ะ เพิ่นว่าฝัน ฝันจางๆ ดอกเพิ่นว่า
เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ